นานานาคนคนคน
ที่รถเข็นขายปาท่องโก๋ ที่ไม่สบายนี่เป็นอะไรนะครับ
มะเร็งปากมดลูกค่ะ
เป็นมะเร็งมดปากมดลูก
อืม
ตอนแรก ไปตรวจที่ยมราชที่สุพรรณเนี่ย
อืม
แล้วเขาส่งชิ้นเนื้อไปกรุงเทพ แล้วเขาก็บอก
ปอนหนูมาทางนี้ลูก
บอกมาว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกเขาก็เลยสั่งส่งตัวไปรักษาที่ลพบุรี ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่ลพบุรีอยู่
แล้วมันดีขึ้นไหมหรือว่า
ก็มันก็เรื่อยๆอะค่ะ
เรื่อยๆหมอ บอกเราว่าไงว่ามีโอกาสที่จะหายไหม
เขาบอกว่ามีโอกาสนะคะ แต่เขายังไม่ไม่บอกว่าช่วงไหน แต่เขาบอกว่ามีโอกาสหาย
แล้วเราเชื่อไหมว่าเราจะหาย
ก็ ไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ เพราะว่าส่วนมากหมอเขาก็จะบอกคนไข้เป็นของธรรมดา
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่าก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่า
ค่ะ
ยังไงก็ยังมีลูก ต้อง
นี่เห็นลูกยังเล็กหนูก็อยู่ทุกวันนี้ อยู่เพื่อลูกอะ คืออยากจะให้ลูกมันโตกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งคือพอเขาเลี้ยงตัวเองได้
ลูกมาขายน้ำเต้าหู้บาท่องโกนี่นานเท่าไหร่แล้วครับ
ลูกลูกอนุสรณ์เป็นมานานแล้วค่ะ แต่เขาเพิ่งจะออกตัวทำช่วงที่หนูทำไม่ได้ คือเขาขายกันสองคน
กี่กี่เดือนมาแล้วนะ
ก็ช่วงครึ่งปีเนี่ยที่เขาทำกัน
ครึ่งปีนี้
เพราะว่าหนูทำไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ยหนูก็ขายเช้าขายเย็นลูกก็ ช่วยกันหนูก็ออกไปช่วย แต่ช่วงนี้เขาทำกันสองคนเลย
ลูกนี้ช่วยแม่มาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
ช่วยหนูมาตั้งแต่เล็กๆเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม
พอหนูขายของมาเนี่ยสิบปีแล้ว คือเรียกว่าเขาทำได้ เขาก็เริ่มช่วยเลย คือเขาตอนแรกใหม่ๆก็หัดพลิกปลาหัดอะไรพวกเนี้ย ตักน้ำตรงน้ำเต้าหู้ราดจงราดยางชงกาแฟกาแฟเขาก็ทำมาเรื่อยๆ
อืม
จนเขาคล่องทีนี้เขาทำเองเขาได้หมด
อืม
ตอนเช้ามืดออกไปซื้อหน้าวัดเนี่ยจะต้องเห็นลูกเขาทุกวัน ลูกเขาไปนอนอยู่หน้าวัดนั้น ลูกเขาสองคนเนี่ยออกไปตีสี่ตีห้าต้องไปนอนหน้าวัดเนี่ย นอนหลับแล้วก็ตื่นก็มาช่วยแม่
แล้วพ่อเด็กไปไหน
พ่อเด็กอะ
ครับ
พ่อเด็กอะติดคุกไงคะ เพราะแฟนหนูโดนจับมา เขาติดยา เขายังไม่ออกแต่ใกล้จะออกแล้วล่ะค่ะ
อืม
ตอนนี้หนูก็อยู่กันสองคนกับลูก
ตอนที่เอ่อแฟนโดนจับตอนนั้นเราก็เป็นแล้ว
เป็นแล้วหนูเป็นแล้ว แล้วพอช่วงแฟนโดนจับนั้น หนูก็ยังพอทำไหว แล้วมาช่วงหลังในครึ่งปีนั้นหนูทำไม่ได้เลย ก็เลยต้องให้ลูกออกไปทำแทน
แล้วได้ไปเจอกับแฟนที่ติดคุกมั้งไหมแต่เขาติดคุกเนี่ย
หนูไม่ได้ไปเลยเพราะหนูไปไม่ไหว
ไม่ได้ไปเลยเพราะไปไม่ไหว แล้วเขาส่งข่าวคราวมาบ้างหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ส่งส่งมั่งไม่ส่งมั่งอะ
เขาเขียนในจดหมาย
เขียนได้แต่จดหมายมาแค่นั้นเอง
เงาะตอนนี้พี่ลำบากมากเงาะจะเชื่อหรือไม่พี่ก็ไม่ว่า แต่ตอนนี้เงาะช่วยเอาพี่ออกไปก่อนจะได้ไหม พี่สัญญาว่าจะเป็นคนดี ไม่รู้สัญญากี่ครั้งแล้วนะครับ อืม ระยะเวลาที่พี่อยู่ที่นั่นเงาะคงสบายดีมีความสุข โอ้ แต่พี่อดมื้อหนึ่งกินมื้อหนึ่งนอนก็ไม่หลับ อืมคิดว่าเมีย อยู่ทางนี้สุขสบาย คำสัญญาสำหรับคนผิดคนนี้เงาะจะเชื่อหรือไม่พี่ก็ไม่บังคับ แต่ครั้งนี้พี่ให้สัญญาเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้เมียของพี่ให้อภัยสำหรับคนผิดครั้งสุดท้ายขอให้เมียคนนี้มีสุขภาพที่แข็งแรง โอ้ดู ก็ว่าจะ กลับตาลปัตรหมดทุกเรื่องเลยนะครับ ลูกทุกคนคงมีความสุขมากที่เตี่ยของลูกคนนี้มาอยู่ในคุก มีประชดแดกดันลูกนิดหน่อย มากกว่าที่เตี่ยอยู่ข้างนอก ช่วยหาเงินมาเอาพี่ออกไปทีพี่ทนไม่ไหวแล้วพี่จะไปขับรถสิบล้อ ใช้หนี้สินที่พี่เป็นคนทำเอาไว้เอง เมื่อเมื่อก่อนขายได้ดีไหมรายได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ตอนที่เรายังขายได้อยู่
ตอนนี้ขายได้ก็รายได้ดีนะคะ วันพันกว่าบาทอะ
อืม แต่ว่าหมดเพราะว่า
คน
แฟนติดยา
แฟนติดยา ติดยาด้วยเหล้าด้วยบุหรี่ด้วย
วันหนึ่งเท่าไหร่ที่เขาใช้เงินไปกับไอ้เรื่องพวกนี้
หลายร้อยอะ ร้อยเจ็ดร้อยอะ วันหนึ่งอะ
คือหามาได้ก็ให้กับยา ยาบ้า เคยมีเงินเงินทองเหลือไว้ ให้ลูกให้เต้าเรียน หนังสืออะไรบ้างไหมเนี่ยตั้งแต่ทำทำมาเนี่ย
ทำมาแล้ว ก็ไม่ค่อยเหลือที่มีมากสุดก็แค่หลักหมื่นแค่นั้นเอง
อืม
แล้วพอเขามาติดยาติดอะไรก็ ขายไปมันก็หมดไปทุกวัน บางทีไม่มีใช้ก็ได้ได้คนเพื่อนบ้านทำอย่างเงี้ยยืมเขามั่งอะไรเขามั่ง ที่ไปซื้อของซื้อของอะไรพวกเนี้ยเขาก็ให้ยืม
อืม
บางทีเขาเขาไม่ให้ยืมก็ไปกู้เขาเสียดอก
มีหนี้มีสินไหมตอนนี้
มีค่ะตอนนี้มี หนี้
เท่าไหร่
เกือบแสนนะ เพราะว่าช่วงหนูเจ็บมาหนูก็กู้มาบางทีมารักษาตัวมั่งอะไรมั่งพวกนี้แล้วหนูก็ทำเองไม่ได้ก็ ขายก็ไม่พอใช้ ก็เลยไม่ได้ค่อยได้ใช้หนี้เขา มันก็พอกขึ้นเรื่อยๆ
กู้ใคร
กู้พวกบริเวณนี้ค่ะแบบแบบหนี้นอกระบบอะไรพวกนี้
กู้นอกระบบ มีทรัพย์สมบัติอะไรบ้างไหมของเราเนี่ยตั้งแต่ทำมากินมา
ไม่มีมีมีรถเครื่องคันเพิ่งจะโดนยึดไปเมื่อวานนี้
อ๋อ
โทรทัศน์เมื่อก่อนก็มีไอ้นี่ก็ยกจำนำเขาไว้ไปพาเขาคอมา
เอาไป อืม
มีแต่นั่งใช้สตังค์อะ เมื่อก่อนหนูขายทำขายเช้าขายเย็นวันนี้สินก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เหมือนช่วงปีเนี้ย หนี้สินเยอะมากเลย เพราะว่าหนูทำเองไม่ได้
นี่ดีบุญที่มีลูก
อ่า ดีดีหนูยังได้ลูกอะ
แล้วลูก
จะว่าลูกเลี้ยงก็ได้ตอนเนี้ย
ลูกดีไหม เพื่อเป็นการประหยัดเงิน ในตอนเย็นเมย์กับเหน่งจะเดินจากโรงเรียนกลับมาบ้าน ทั้งสองจะมาถึงบ้านประมาณสักสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับ เมื่อมาถึงหลังจากที่สวัสดีคุณแม่ ทักทายป้าป้าอาอาซึ่งเป็นเพื่อนบ้านแล้ว ยังไม่ทันที่จะได้เปลี่ยนชุดนักเรียน ทั้งสองก็ต้องลงมือทำงานต่อทันที
น้าต๊อกสวัสดีครับ แม่สวัสดี
ระหว่างที่เมย์กวาดบ้าน เหน่งก็จะมาล้างภาชนะที่ทิ้งค้างไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า เมื่อกวาดบ้านเสร็จแล้ว เมย์ก็จะมาแช่ถั่วเหลือง ที่จะใช้ทำน้ำเต้าหู้ในวันรุ่งขึ้น ระหว่างรอถั่วได้ที่ ก็จะทำการบ้าน ทำการบ้านเสร็จแล้ว ก็จะไปโม่ถั่วทำน้ำเต้าหู้ จากนั้นก็จะไปกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้ว ก็มานวดแป้ง หมักแป้ง
กว่าจะได้นอนก็สามสี่ทุ่มมาลูกหนู
ตีสี่ก็ตื่น
ตีสี่ครึ่งก็ตื่นแต่งตัวชุดนักเรียนล้างหน้าล้างตา พอตีห้าก็ออกทุกวัน
นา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 คนคนคน